อดิศักดิ์กานูเปิดมาตรงกลางแล้วมงไม่โดนบอลตกลูกนี้แถวสองสคาปรัสไหลไม่ดีเอาละครับจะโดนสวนโอ้โหแล้วเตะขาอย่างนี้ โอ้เดี๋ยวดูครับอ้าวแล้วมีปัญหากันแล้วครับโอ้ยานาริสนี่ลงไปกองแล้ว
โอ้โหตัวต้นเรื่องนี่ที่ฟาวเนี่ยเดินหนีไปแล้วนะครับนี่เป็นวัชพล แต่ว่าคนที่จะไปห้ามนี่ก็โดนก่อนนะครับ โดนเหมือนจะมี หมัดด้วยนะครับ เลยล่วงลงไปกอง นอนกับพื้นเลยนะครับมาดูว่าโอ้โหแต่จริงแพ้ก็ได้เปรียบจังหวะนี้ครับไม่น่า ไม่น่าไป ออกไม้ออกมือนะครับ นี่ครับต้นเรื่องก็เตะตัดเกมให้สวนเลยนะครับของวัชพล ไอโดนนะโดนแน่ครับ จะเป็นใบอะไรแค่นั้นครับ
คือมันมีตัวรองเนี่ยก็ใบเหลืองนะครับแต่ว่าที่แพ้เล่นไปแล้วกองเนี่ยนะครับจะโดนใบอะไรครับ อ่านี่ใบแดงเลยครับถือว่าเจตนานะครับแบบนี้ แดงโดยตรงนะครับ อ่าแล้วมันก็แดงมาอีกเหมือนกันครับจะจะเจอใครครับ นี่ครับโดนเหมือนกันคือคือเจตนาเล่นแรงนะครับเนี่ยครับซากิรินตีกระสม
สกลินก็เหมือนไม่ออกไม้ออกมือนะครับถ้าถ้าผู้ตัดสินมองทันนี่ก็จะเห็นครับว่า
ครับ
ว่าหมายเลข ยี่สิบห้าครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไปเบิร์ดใส่
ก็คือยานาริสเนี่ยยานาริสเนี่ยไป น่าจะไปโดน มือครับ
อ๋อก็เป็นสกิลีนที่โดนเตะแหละครับแล้วลุกขึ้นมาไม่พอใจปีเข้ามาโอ้โหจะต่อย
เนี่ยอันนี้ ก็ clothesline ครับเขาเรียกว่า
จะต่อย
ภาษามวยปั้มเรียก อะไร clothesline
คือจริงๆอ่ะคือจะวิ่งเข้ามาหาทางด้านของ คนที่เตะเขานะครับแต่ว่ายานาริสเนี่ยมาบังพอดีครับก็เลยโดน clothesline เข้าไปเลยครับสกิลินติกาสมโดนใบแดงโดยตรงเหมือนกันครับ
จริงก็ปล่อยครับว่าเอาแค่กดดันพอนะครับว่าผู้ตัดสินเนี่ย ลงโทษ ทางวัชพลครับแต่ว่าโหพอโดนขวางแกก็เลย เหมือนจะผลักแต่ว่ามือแกมาแล้วโอ้ล่วงไปเลยครับ ก็เลยโดนใบแดงแหมเสียดายครับไม่จำเป็นเพราะเป็นแบ็คขวาที่เด็ดของเจ้าบ้าน